มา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 
โอ้ยยังไม่ทำอะไรกระตุกจัด
เขาไม่มีปืนนะเล่นได้นะ
เดี๋ยวชุบ
ก็ชุบซ้ำก็ชุบ
ผมชุบเสานะผมชุบเสา
กันให้ระวังหนู
บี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 กันให้บี
ชุบ เออข้างหลังข้างหลัง ตายอีกสองตายอีกสองเห็นไหมน่ะ ระวังเขามาเขามาเขามา เดี๋ยวตัดหน่อย
กันหน่อยครับ
สวย
มามามา
หน่อย
เขาชุบ
ลงชุบเลยลงชุบเลย
เขาชุบเขา
ลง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 พี่ลงพี่ลงหนูเสร็จแล้ว ลงลง
เอาพี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว ฟ้าเอาเลย เอาเลยมามาข้างหน้าหน่อย
โชว์เพื่อนไปเลย
ชุบ พี่รอกันหน่อยรอกันหน่อยเฮ้ยเขาชุบเขาชุบ
ทำไมชอบชุบรหัสฝั่งนี้วะ กันพี่หน่อยกันหน่อย
ซิม สปีด
ซิมเข้าไป
ปีหมดเลยยัง
หมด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 
พี่พี่ผมกลืนนะนี่
เราคืนเราคืนเพื่อนตาย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
พี่มันชุบ
ใครจะชุบใครจะชุบใครจะชุบ
พี่ตัดตัดหน่อยตัดตัดตัด
พี่มันชุบ
โทษครับพี่ลุก ลุกนะ
ขอบวงมีคนชุบอยู่สุดไอ้นั่นอ่ะซิมอ่ะผู้หญิงอ่ะตรงกล่องตรงกล่อง
มามา
ตรงกล่องชุบหนึ่ง
ระวังโดนกันเอง
สวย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 
มีมีใครให้พี่ด้าชุบให้พี่ด้า
ด้วยดูความพี่จีตายพี่จีตาย
เดี๋ยวให้พี่ด้าชุบก็ได้ครับคนจะหมดแล้ว
ครบละครบละ
ใจเย็นหมดหมดใจเย็นใจเย็นเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ครบแล้วครับครบแล้ว
มาพี่พี่
โอเคสวย
มันตายอีกมั้ง